ดราม่า ซิลวี่ ภาวิดา ผิดทุกครั้งที่ลงรูป พร้อมแจ้งความเกลียนคีย์บอร์ด ต้องสู้กับบรรดาชาวเน็ตที่เข้ามาต่อว่ารูปร่างตลอดเวลา สำหรับซิลวี่ ภาวิดา เมริจิต ซึ่งแจ้งความเกลียนคีย์บอร์ดไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะได้อะไรจากการไปแจ้ง ลั่นทุกครั้งที่โชว์ จะโดนผู้หญิงที่เป็นเพศเดียวกันว่าตลอด โดยเฉพาะตรงนั้น คือเอาเรื่องได้ประมาณนึง เป็นการไปแจ้งไว้ก่อน แบบบันทึกประจำวันว่าเราโดนแบบนี้ เรารู้สึกไม่ปลอดภัยจริงๆ แล้วซิลวี่ ภาวิดา ชอบลงรูปที่โชว์ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ ที่อาจจะต้องมีคอมเมนต์ต่อว่า หรือเข้ามาแซวในทางที่ไม่ดี บางอย่างก็ปล่อยผ่านได้ แต่ที่ปล่อยผ่านไม่ได้เลยคือ เป็นคำพวกที่บอกว่าเป็นคนไม่ดี ซิลวี่ ภาวิดาก็เลยรู้สึกว่าอะไร แต่อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ ที่หนักๆคือ เฟซบุ๊ก เวลารับงานก็จะเป็นเบอร์ของคุณแม่ ก็มีสายโทรเข้ามา บอกว่าพี่ชอบนั่นนี่ไหมครับ ต่างๆนานา คงคิดว่าเป็นซิลวี่ ภาวิดา แต่คนรับคือแม่ แม่ตกใจแล้วก็วางไป ไม่ได้ตอบอะไร เขาก็มาเล่าให้ฟัง ไม่ได้กลัว แต่ซิลวี่ ภาวิดารู้สึกว่าไม่ได้แล้ว ต้องทำอะไรสักอย่าง ก็เลยไปแจ้งความเป็นทางออกแรก แต่หลังจากที่ถามเพื่อนๆที่เป็นทนาย และหลายๆคนที่อาจจะเคย เขาบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ตอนนั้นมันก็เลยยังอยู่ในขั้นตอนที่เราแจ้งความไว้ก่อน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ก็เดี๋ยวจะค่อยๆเก็บไว้ แล้วค่อยไปทำเลยทีเดียว ยังไม่เข้าใจแจ้งความแล้วยังไง ไม่เห็นช่วยอะไรได้ และยังไม่ได้คุยกับคุณแม่ ตอนซิลวี่ ภาวิดาบอกแม่ว่าจะไปแจ้งความ แม่ยังถามว่า แล้วมันจะช่วยได้ไหม ณ วันนี้ซิลวี่ ภาวิดาก็รู้สึกว่าแจ้งทำไม ไม่เห็นช่วยอะไรได้เลย แต่อย่างน้อยซิลวี่ก็ให้เขารู้ว่าโดนอะไรมา อย่างน้อยก็เตือนไว้ก่อน ถ้าเจออะไรอีกให้เขารู้ว่าเอาจริง แต่ต้องเสียทั้งเวลาทั้งเงิน ถ้าจะแจ้งจริงๆ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะได้เงินจากเขาด้วยไหม ซิลวี่ ภาวิดาก็เลยทนไปก่อน ซิลวี่สบายใจที่มีคนรับรู้เรื่องนี้ ในแง่ว่าตอนนี้ทุกคนรับรู้เรื่องราว คนที่เข้ามาดูถูก ก็มีคอมเมนต์ตอบบ้างบางคน อย่าทำแบบนี้ เขาก็ดูเหมือนจะคิดได้ จะมาทุกครั้งที่ลง ซิลวี่โดนผู้หญิงด้วยกันพิมพ์บอกว่าตัวใหญ่ ก็รู้สึกแบบทำไม แปลกมากๆ ตั้งแต่นั้นมาก็ยังไม่ได้ลงอีกเลย เพราะยังไม่ได้มีทิป ถามว่าบั่นทอนความมั่นใจไหม ซิลวี่ ภาวิดา ลงไม่ได้โฟกัสตรงนี้เลย แต่พอเขาโฟกัสไปที่ตรงนั้น เริ่มรู้สึกว่าทำไมมันเป็นยังไง แล้วมันต้องเป็นยังไงหรอ แต่ด้วยความที่ซิลวี่ ภาวิดาเป็นคนแบบนี้ ก็เลยไม่ได้ทำให้เสียความมั่นใจ ยังโอเคอยู่ เจอคอมเมนต์เชิงคุกคามจากเกรียนคีย์บอร์ด อีกทั้งยังมีคนโทรศัพท์คุกคามแม่ ทำเอานักร้องเสียงดีซิลวี่ ภาวิดาทนไม่ไหว เข้าไปแจ้งความเอาผิดบรรดาเกรียนคีย์บอร์ด และคนที่คุกคามเรียบร้อยแล้ว